บ้านปั้นหยา บ้าน contemporary ฟังดูคล้ายกันแต่จริงเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ บ้านปั้นหยาคือการเรียกตามทรงของหลังคาบ้าน ส่วน contemporary เป็นการดีไซน์ของสไตล์การตกแต่งด้านนอกของตัวบ้านให้มีความดูร่วมสมัย เรามาเริ่มจากบ้านปั้นหยาก่อนครับ ปั้นหยาคือทรงหลังคาที่มีการลาดเอียงสี่ด้าน ขอแค่คุณมีหลังคาสี่มุม แล้วเอียงขึ้นมาด้านบน เรียงกันขึ้นมาเพื่อจบปลายด้านบนของหลังคา แบบนี้เราเรียกว่าทรงปั้นหยาครับ contemporary คือการตกแต่งหน้าบ้านสไตล์ร่วมสมัยให้ดูมีความอบอุ่น และมีความใกล้ชิดธรรมชาตินิยมใช้หินตกแต่ง หินกาบ ไม้เทียม การใช้โทนสีพื้นและทำเป็นแบบคอนกรีตเซาะร่อง contemporary เราจะไม่ได้ใช้กับบ้านปั้นหยาอย่างเดียว คุณจะเป็นทรงโมเดิร์นก็ได้ จะเป็นทรงจั่วก็ได้ ที่มีการตกแต่งร่วมสมัย เราก็เรียกว่าบ้านจั่วแบบ contemporary หรือบ้านโมเดิร์นแบบ contemporary ก็ได้นะครับ แยกให้ออกนะครับ ระหว่างทรงหลังคากับสไตล์การตกแต่ง แล้วคุณล่ะครับ ชอบบ้านทรงปั้นหยา หรือชอบบ้านการตกแต่งแบบ contemporary หรืออยากจะได้ทั้งสองในบ้านหลังเดียว คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ